เอาแล้วครับเอาแล้วครับ โอ้ เพียนครับผม ปลาตะเพียนสวัสดีครับคุณธนา สวัสดีนะพ่อมึก กลับมาจาก หมายอื่นครับผมเขาเลยแวะมา เห็นหมายมันว่างครับ หมายเขาเปิดไว้ไหม คลองเจ้าครับผม เลยแวะมาตกปลาพี่น้องได้เบิ่งมีเวลาประมาณจัก นิดหน่อยเออ เบิ่งครับว่าสิได้จักแต้ม ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงแล้ว ทางด้านบนกับเสียงประลองความเร็วกัน ทางด้านต่ำกับประลองความเร็วกันคือกันครับ พักตบมาเลยไหลมากครับ นั่นเอาเลยครับนี่เลยครับ โอ้มาทีทีเลยครับข้างหน้า โอ้ตัวนี้ก็น่าอยู่ โอ้เสียดาย โอ้ปลากินแล้วแม็กแม็ก
โอเคครับ
มีไส้ครับมีไส้ครับ พูดพูดแล่นแล้วครับแล่นแล้ว โอ้ตะเพียนไข่งามอยู่ครับผม นี่ ว่าแม่นสิได้นั่งเงียบพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่พอได้อยู่ ตะเพียนครับผม โอ้ โอ้ โอ้ครับผมนู่น โอ้มาแล้วครับ ตามหาให้นาที่เจอจนได้ครับ นู่นนู่นครับ นู่นเลยครับวิ่งนะครับนู่น โอ้ มาแล้วครับผม นู่น จะเป็นอะไรครับผม นะลุ้นลุ้นลุ้นครับลุ้น จะเป็นยี่สกหรือจะเป็นปลานิล ภาวนาให้เป็นปลานิลแล้วกัน โอ้ยี่สกไซส์สวยเลยครับ โอ้ โอ้ ไม่เคยผิดหวังเลยครับเหยื่อนะปลาหมึก นี่ มาจนได้ โอ้ โอ้ <laughs> ตามหาให้จนเจอบอกว่าแล้วอ้วนตุ๊บเลยครับท่านผู้ชม อ้วนตุ๊บเลย ใสสวยครับโอ้โห ตุ๊บเลยครับผมนู่น บิ๊กเลยครับ บิ๊กบึ้ม ครับผม ท่านผู้ชมครับนาน่าครับ ก็เป็นเวลาผ่านมาสองชั่วโมงเต็มๆแล้วครับผมตอนนี้บ่ายสามโมงกับอีกสามสิบนาที แล้วสิให้เบิ่งสภาพหมายครับ หมายนี่ก็สิเข้ามาทางคลองอ้อมพู้นเด้อครับผมพู้น ทางเข้ามา เข้ามาเลาะคลองอ้อมเข้ามาแล้วก็นี่ครับเป็นหมายที่เขาเปิดหน้าเอาไว้ใหม่ครับน้าปลาหมึกมาเจอ นี่ก็เป็นทางออกได้ครับออกไปทางข้างๆนั้นก็บ่อปลาเพิ่นนี่ บ่อปลาเพิ่น หมายนี่ก็อยู่ใกล้ๆกันกับหมายกอไผ่นั่นครับผมกอไผ่คนก็เต็มครับ ฟากกอไผ่พุ่นก็เต็มเบิดน้าปลาหมึกมาก็ บ่ายโมงละก็เลย เห็นหมายนี่ว่างก็เลยลงครับผม เดี๋ยวสิสรุปแต้มให้น้าได้เบิ่งครับ ครับมื้อที่อากาศหนาวลมแรง มีแต้มได้กับข้าวกับปลาก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม ก็ถือว่าสวยงามครับท่านผู้ชม กับปลายี่สกใส่โลนิดๆ ได้แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้าปลาหมึกกับน้าปลาเล็กกันเด้อครับ หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยว ปีใหม่นี้ก็ขอให้น้าให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ทั้งไปและกลับครับผม อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ